สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาพามาเที่ยวงานศาลเจ้านะคะ งานศาลเจ้าสามพี่น้องค่ะที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นี่น้องพิมพ์กับน้องพันธุ์นะคะ จะพามาเที่ยวชมงาน
ที่จริงมันมีเครื่องเล่นด้วย แต่ แต่ว่าจะต้องหยุดพักเล่นบ้างพอเล่นไป หนึ่งคืนแล้ว ก็ก็เลยเริ่มเบื่อนิดนึงแล้วก็เลยหยุดพัก มาประมาณ
พันระวังรถ
สองคืนแล้วแหละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะไปเล่นนะ เพราะว่าก็มีไอนิด
นี่มีร้านขายสตรอเบอรี่
ช่วยช่วยช่วย
นี่ร้านอะไร ร้านขนมค่ะ ขนม ขนมเขาเรียกขนมอะไร ขนมพังแตะ ขนมโตเกียว ทางนี้นะคะ หมูทอด
นั่นเครื่องเล่น
หมูทอดลูกชิ้น น้ำส้มปั่นนะคะ พิซซ่าสิบบาท มีพิซซ่าสิบบาทด้วย ร้านขายปลาหมึก นี่ลูกชิ้น มีหลายร้านเลยเยอะแยะมากมาย ขนมบ้าบิน ร้านยำ
อยากกินยำอ่ะ
ร้านน้ำ นี่เลยแมลงทอดค่ะ พิมพ์ระวังรถ มีบิงโกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีคน ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ราวทุ่มหนึ่ง นี่ ไอติมโบราณ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องเล่น พิมพ์มาดูเครื่องเล่นก่อน นี่ค่ะ มาดูรถแข่ง
เชิญครับเชิญทางนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วในระบบ
นี่
อาร์ ซี เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่น
มีที่ระบายสี ร้านระบายสี
ใจ
นี่มาดูสัตว์กันก่อน สัตว์เยอะแยะเลย อันนี้อัดได้กี่นาที
กี่นาทีก็ได้
อ๋อ กระต่าย มีกระต่าย มีให้อาหารกระต่ายด้วยนะคะ ไปครับไปดูหนูค่ะหนู มี ตัวอะไรเนี่ย
ตรงนู้นมีด้วยใช่ไหม
มีนกด้วยไปดูน้องพิมพ์กับน้องพันธุ์ดูสิคะไปดูอะไร ดูอะไรพิมพ์ นก
มีนกแก้วใช่ไหม ใช่ไหมหมามะ
นี่ นกกระจอกชวา
อันนี้เหรอ
เออตัวละสามร้อยแปดสิบ
ดิบหมา นกเขาใด
นี่นกเขาไดมอนด์
เฮ้ยอันนี้สวยฟอร์มัสฟอร์บัส
มืออย่าใส่เข้าไปลูกเดี๋ยวมันกัด
ไม่อยากไปดูแฮมเตอร์
ก็เดินไปดูสิ นะ
ไอ้อ้วนนู่นน่ะไปไหน
พิมพันธ์บอกไปดูหนูดูหนูแฮมสเตอร์กัน
มันไม่ตรงมันจะน่ารักมาก
ตัวอะไรสวยอาทิตย์เหรอ
ครับได้เลยไอ้นั่น
ยืนสองขาเลยตัวนี้
โอเคไปลงที่มันเลยไปเดินลงได้แล้ว
นี่ก็กระเป๋าไหน
ตอนนี้เจ็ดกับ ตอนนี้เจ็ดแปดซึ่งน้องลงแรง ไม่ไม่ไม่อย่าเลยไม่ซึ่งน้องลงแรงนี่นะ อันนี้ เดี๋ยวเอาตรงมือได้ไหม อันนี้น้องลงต้องก้นเลยนะก้นนมแกนะ อันนี้จะเป็นแจน แจนนี่ตัวจะใหญ่ครับ แต่ว่ามัน
มาอยากได้หนึ่งตัวได้ไหม
ด้วย
โอ้ไม่เอาลูก
เดินน้องข้าได้ด้วยไอ้เนี่ยเดินน้องข้าได้ด้วย
มาดูมีบางตัวก็หลับ
เวลามันเดินมันจะหยอกมือแต่ยืนเหมือนเหมือนคนเลย เวลาโก้มันจะจับ ได้
ระวังเหยียบอีกนิ้ว
อาโอ้แบบเป็น
นี่
เม่นเหรอ
ตัวอะไรนี่
เม่นไง
การออกกำลังกายให้มันจะเป็นตรงแบบนี้
ไป ไปดูแพะกันดีกว่าค่ะทุกคนแพะค่ะ
อันนั้นเป็นเครื่องเล่นนะแต่ไม่ได้เล่นเดี๋ยวค่อยมาเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแพะกันก่อน แพะ
ได้นะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
แม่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  แม่อุ้ย
ดูตรงนี้ดีกว่า ขอถ่ายรูปหน่อย ดูน้องหมูกัน โอ้ นอนหลับบายเลย
ตัวตรงนี้
ไป เอาไปดูเครื่องเล่นพาไปดูเครื่องเล่นกันนะคะ
อยากเล่น
มีรถไฟเหาะ นี่แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย แต่วันนี้น้องพิมพ์กับน้องพันธุ์ไม่ได้มาเล่นนะคะ เพราะว่ามาเล่นหลายวันแล้ว เดี๋ยวค่อยพามาดูตอนที่น้องพันธุ์น้องพิมพ์มาเล่นสไลเดอร์กัน
ร้านไปนั่งรถไฟไหม
มีเวทีด้วยนะคะ เวทีอยู่ทางนู้น นี่ค่ะเวที ตอนกลางคืนก็จะมีรำวงเวียนครกวงต่างๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรง
พันด้วยน้องพัน
เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปตรงนี้บ้างนะตรงนั้นยังไม่
ไปค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู อันนี้ นี่ยามพี่อ้วน เชิญชวนนะคะ ทุกคนมาเที่ยวงานศาลเจ้ากันนะคะศาลเจ้าสามพี่น้องอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
หน้าบ้าน
มีถึงวันนี้เท่าไหร่น้องพิมพ์
วันอาทิตย์
ใช่เหรอ
อยากว่าลูกวันอาทิตย์ที่สิบหก สิบหกใช่ไหม
มีถึงวันอาทิตย์ที่สิบหก
เห็นมาม่าบอกแล้วไงว่าวันนี้จะให้บอลอาหารสัตว์สิบหก สิบหกใช่ไหมสัญญาเลยว่า
ใช่สิบหก
พรุ่งนี้มาม่าจะให้บอลอาหารสัตว์สิบหกมาม่าไม่
เอ๊ะรู้แล้ว
เอา
ป๊าไม่ได้มาเดี๋ยวค่อยรอตา นี่มีมียิงปืนด้วย
เอาทิชชู่มาไหม
ไม่ได้เอามา
โอ้ยลืมไปโมโหเลย
มียิงปืน
นิสัยไม่ดี
มีมีผัดไทยด้วยค่ะ ระวังรถข้างหลังพิมพ์ ฝาลูกโป่ง นี่ร้านนี้ก็แมลงทอดอีกแล้ว นี่ยิงปืนนะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ ร้านขายที่นอน พี่ระวังรถด้วย นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่มณี นี่เจอพีทกับพอส
อันนี้คือไอพี
พี่ระวังรถด้วย นี่ค่ะนี่
ไปตรงนั้น
หืมถ่ายแล้วเมื่อกี้
พอสคือเด็กเสื้อสีน้ำเงินส่วนพีทคือ
ไปนะคะ
รถไฟมา
อยู่ตรงข้ามกับรถไฟเลย
พอสเสื้อสีน้ำเงินพีทเสื้อสีเหลืองค่ะทุกคน
ทางรถไฟเลย อ่านี่ค่ะนี่ตรงนี้ศาลเจ้าแล้วเราเดินเดินเข้าไปดูข้างหน้าก่อนพันเดินเข้ามาระวังรถ ระวังรถพัน
นะคะทุกคนเพราะเสื้อสีฟ้าเป็นน้องของเรานะคะแต่เป็นน้องไม่แท้
อ๋อวันนี้เขาเดินวันนี้ วันนี้เขาเดินสะพานเงินสะพานทอง
ส่วนพีท
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช่ ส่วนพีทเป็นพี่ไม่แท้เหมือนกันเป็นลูกพี่ลูกน้อง เป็นพี่แท้ๆของพรนะคะ พีทใส่เสื้อสีเหลืองนะเมื่อกี้ ส่วนพอใส่เสื้อสีน้ำเงิน
นี่เรามาดูพิธีการต่างๆ
ส่วนพ่อของเขาศาลเจ้าเสี่ยวป่อป้อ
ศาลเจ้าเสี่ยวป่อป้อหรือเรียกว่าศาลเจ้าสามพี่น้องนะคะ
งานถือศีลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูนั่นพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะ
อ่ะพิมพ์บอกว่าพระจันทร์เต็มดวง
มาอยากเห็นตั้งแต่เพิ่งออกจากบ้านด้วยนะทุกคน
ลองเข้าไปในนั้นนะ อามาอยากลองเข้าไปเล่นทรายอ่ะ
ฮะ ไม่ไม่พันมานี่
เอออยากลองเข้าไปดู
นี่ทุกคนแล้วเขาก็บอกว่า
อ๋อ
วันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์วันอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อยากเข้าไปดู
วันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดช่วงเช้าพิธียกเสาเต็งโก
นี่ไงวันพุธพิมพ์พิมพ์วันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์วันมาฆบูชานี่เขามี เอ่อศาลเจ้าออกโกศสาธุชนชาวอำเภอนาบอนด้วยแห่ตลาดนะคะเรียกเรียกง่ายๆว่าการแห่ตลาด
ไหน ไหนอะ ไหน ไหนจ๊ะ หมาอยู่ไหนอะ
วันพุธที่สิบสองไงนั่นไง
อามา
พุธที่
มาดูข้างในหน่อย
สิบสอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็เดินไปดูแต่
อามาอยากไปดู
ช่วงค่ำจะเป็นพิธีล้างแคล้วเรือสะพานเงินทองเดี๋ยวเราไปไหมอ่ะเหมือนทุกปีที่เราไปอ่ะ
ไป ดูข้าง ไปดู
เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังจะพามาดูน้องพิมพ์กับน้องพันเล่นสไลเดอร์บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนน้องพันบ๊ายบายก่อน
โน้ บ๊ายบายบ๊ายบาย